แพ้กันนะคะก็คือจังหวัดนครราชสีมาค่ะที่มีการแห่ขบวนเทียนพรรษา
ผมเห็นจากสื่อต่างๆนะครับที่ออกการแห่เทียนโคราชเนี่ยก็ดีใจนะครับที่
โดยนายสุรวุฒิเชิดชัยนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา
ทำให้เรามีงานงานหนึ่ง ซึ่งเป็น
ก็เป็นประธานปล่อยขบวนแห่เทียนพรรษาประจำปี 2559 มีขบวนแห่เทียนเข้าร่วมกว่า 48 ขบวนจากหลายหมู่บ้าน และมีขบวนเทียนที่เข้าร่วมประกวดเทียนพรรษา 3 ประเภท ประกอบไปด้วยขบวนแห่เทียนประเภทก ข และประติมากรรมเทียนประเภทค ผู้ที่ชนะเลิศก็จะได้ครองถ้วยรางวัลพระราชทาน จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และเงินรางวัลจำนวน 150,000 บาท โดยขบวนแห่เทียนก็จะแห่ไปตามถนนสายต่างๆ รอบเขตเทศบาลนครนครราชสีมาค่ะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชม ส่วนขบวนแห่ที่สร้างสีสันก็ประกอบไปด้วยการแต่งกายในแต่ละรัชสมัยในราชวงศ์จักรี ขบวนฟ้อนรำของคนในชุมชน ท่ามกลางความสนใจของนักท่องเที่ยวที่รอชมขบวนแห่ตลอดสองข้างทางค่ะ
เมื่อกี้ได้เห็นเทียนที่ทำมาจากทองคำแล้วนะครับก็ชวนให้นึกถึงทองคำที่โด่งดังของประเทศไทยที่จังหวัดสุโขทัยทองโบราณหรือว่าทองสุโขทัยนั่นเองนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไป
ค่ะ